สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อ วันนี้พี่อั๊วะมีอะไรแซ่บๆ จ้า นี่จ้า จุเนื้อเด้อจ้าเด้อ จุจุจุแจ๊ะ <laughs> จุจุ นี่ แล้วก็นี่ น้ำจิ้มจ้า สวัสดีจ้า ป้าป้าลุงลุงยัง สวัสดีจ้า มาเด้อ มาเด้อ ผักจิ้มแกล้มก็จะมีนี่เด้อ พริกม้าจ้ะ หรือผักแพวบ้านเราเนาะนี่เนาะ แล้วก็ อันนี้เขาเรียกอะไร ผักอะไรที่จิ้มลาบนะนี่ เรียกชื่อไม่ถูก เดี๋ยวเขาบอกชื่อมาแล้วแต่เรียกไม่ถูก <laughs> แล้วก็จะมีหมากแตงจ้า อยู่สองสามหน่วย หมากแตง แล้วก็อันนี้ไอ้อะไรอะ ต้นผักใบบัวบกนี่ ที่เขามาจิ้มกันนะเนาะ เพราะว่าอร่อย อร่อย เดี๋ยวลองดูเด้อจ้ะเด้อ มาจ้า พูดหลายเสียเวลาเด้อจ้ะเด้อ ลองดูเลยเด้อจ้ะเด้อ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่หั่นแล้วซอยมาเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเด้อ ข้าวเหนียวก็กระติบใหญ่เหมือนเดิมเด้อจ้ะเด้อ เข้าท่าอยู่ เข้าท่าอยู่ ข้าวเหนียวแข็งๆ นิดนึง อ้าม ข้าวเหนียว สวัสดีป้าป้าลุงลุงยัง มานี่ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าก่อน หนู น้องเอ๋ย สวัสดีจ้าก่อนเร็ว สวัสดีจ้า ป้าป้าลุงลุง มีป้าป้าลุงลุงถามหาอยู่เด้เนาะ ผัก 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 มา มา ให้แม่กินกลับมา เอาหมากแตงมาลูกอ่ะ ครับพี่เก่ง ตับหวาน หวานหวาน หวานหวานเลยเด้อ มันก็ออกหินๆ หน่อยนึงเนาะ ใบบัวบก ไม่เคยกิน เรียกอะไร ผ้าขี้ริ้วเนาะ <laughs> จะเรียกอะไรก็ได้เนาะ สะใบายนางก็ได้ ผ้าขี้ริ้วก็ได้เด้อ แต่เด้อ ขอโทษขออภัยเด้อที่แต่งตัวออกคลิป แต่งตัวถ่ายคลิปไม่สุภาพเรียบร้อย เพราะว่าเราอยู่แบบนี้เนาะ เราอยู่แบบนี้เราก็แต่งแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อ เพราะว่าเราบ้านๆ เนาะ ชุดทำงาน ชุดกิน ชุดนอน นอนก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่เด้อจ้ะเด้อ ชุดทำงาน ชุดกิน ชุดเที่ยว ชุดเดียวกันเด้อจ้ะ ไม่ค่อยแต่งตัวไปไหนดอก ไปไหนก็ไปชุดนี้แหละเด้อ บางคนว่า แต่งตัวถ่ายคลิป แต่งตัวให้ดีๆ ดูดีอะไรอย่างนี้เนาะ อยากขอบอกไว้ตรงนี้เด้อ ว่าแต่งตัวแบบนี้แหละ ดูบ้านๆ สบายๆ ดีเนาะ กินแล้วหลาน <laughs> กิน ไม่ต้องกินละ ตับหวานเด้อ ไหนดูมา หายอดหาใบ หั่นบางๆ ผักแบบนี้อาจจะไม่แปลกสำหรับคนอื่นเนาะ แต่แบบกินเป็นครั้งแรกเลยเด้อจ้ะเด้อนี่ มันออกเป็นรสชาตินิ่มๆ ยังไงไม่รู้เนาะ นำเขา วันนี้เปลี่ยนที่ถ่ายด้วยจ้ะเด้อ ถ่ายทุ่งนาแล้วลมมันแรงจ้ะ เลยเปลี่ยนที่ถ่ายหลังบ้าน ข้างบนนี่ไม่เท่าไหร่เนาะ แต่ตรงทุ่งนานี่ถือว่าริ้วๆๆ เลยเนี่ย
ไอเอาจิ้งจกมาแล้ว
แซ่บ แซ่บอยู่ รอจิ้งจกหลาน ตับหวาน สาว พี่เข้ามาลูก